พ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ไม่เป็นไรนะครับ
นี่ค่ะเจริญธรรมนะคะวันนี้ก็
เอาแต่เก้าอี้ที่ไม่นั่งแล้วนะครับ
มาเห็นบรรยากาศนะคะช่วงเย็นของกองทัพธรรมนะคะกำลังเดินทางกลับ
ครับผม <laughs> ป้ารักนี่ เดี๋ยว
ส่วนหนึ่งว่าพรุ่งนี้มีประชุม
13นี่ป้ารักนี่ต้องนั่งไหม
สมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยนะคะที่ภาคกลางแล้วก็นี่พี่น้องที่จะไปพักค้างที่สันติอโศกนะคะ
<laughs> รถนั้นนำหัวผู้ใหญ่
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีรถนะคะมารับนะคะเป็นรถหกล้อ
ป้ารักมีพ่อหลายคน
พรุ่งนี้ใครที่เป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยหรือว่าอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยนะคะ
นี่ นางลุกเป็นคนสุดท้ายนะ
ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะที่สันติอโศกนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็จะขน
พ่อ นะครับตอนดึกๆก็หยอกล้อกันบ้าง
เก้าอี้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปใช้ในการประชุมเดี๋ยวเราพาไปดู
นะครับหลังจากฟัง คำปราศัย
เสียงอาจจะดังนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าไม่ได้ใช้ไมค์นะคะ
แล้วก็มีดนตรี นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาวันที่ 13 14 นะครับ
รถหกล้อของกองทัพธรรมมาแล้วนะคะนี่ก็จะ
ถ้ามีอะไรติดไม้ติดมือมาก็
มารับพี่น้อง ส่วนหนึ่งนะคะไปที่สันติอโศกนะคะ
เรารับหมดนะครับ
เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะ
ที่นี่มีส้มตำและข้าวเหนียวนะครับวันนั้นแน่นอนนะครับของกองทัพธรรม้
ก็มาแล ว แล้วก็เรียนเชิญนะคะ
แต่ผมไม่รู้เมนูของคปทกับ
วันสงกรานต์นะคะเราจะจัด
ของ สปปสนะว่าเป็นอะไรนะฮะ
ที่นี่นะคะวันสงกรานต์นะคะ
ไข่เจียว
วันสงกรานต์วันสงกรานต์
ของสปปสบอกว่าไข่เจียวนะครับ
นี่ค่ะอันนี้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ
ถ้าว่าของสปปสไข่เจียวนะครับ
ขออภัยนะคะพี่น้องส่วนหนึ่งนะคะก็จะ
ของพวกเราก็น่าจะเป็นไข่ลูกเขย
เดินทางกลับนะคะแล้วก็ไปเตรียมประชุมกันพรุ่งนี้แล้วก็จะมีการขนเก้าอี้
นะครับไม่ว่ากันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่
นี่ค่ะแล้วก็ได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็นี่ค่ะนักดนตรีนะคะก็กำลังเดินทางกลับนะคะ
มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวที่เวทีกกทวันที่ 13 14นะครับ
เราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศตอนนี้นะคะยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ
มีอะไรก็ถือติดไม้ติดมือมาบ้างนะครับ
แล้วก็ พี่น้องที่ สนใจจะมาทำกิจกรรมร่วมกันที่เวทีคปทนะคะวันธรรมดานะคะเปิดที่
ผมกระซิบ
16 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะเปิดเร็วหน่อย
ครับ โอ้มาบอกเมนูตอนดึกอีกแล้ว
บ่าย 3นะคะ 15 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนตอนนี้พี่น้องก็กำลังเตรียมตัวนะคะเดินทางกันกลับแล้วก็อีกบางส่วนที่ไป
ผมว่าจะจุด สักหน่อยตอนดึก โอเคแล้วนะครับงั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับวงบัตรประชนครับ
ที่วัดสมนัสนะคะก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากทางเจ้าอาวาสวัดสมนัสนะคะอนุญาตให้ไปใช้ห้องน้ำที่นั่นได้นะคะแล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ
ครับ
แม่แม่ป้าป้าก็เดินทางกลับไปที่สันติอโศกบางส่วนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะคะเราจะเก็บเก้าอี้บางส่วนแค่นั้นเองนะคะเพื่อที่จะไปสันติ
จริงเราอยากจะ เล่นเพลง สนุกสนุกให้เยอะๆ แต่ว่ามีข้อจำกัด
ในการประชุมใหญ่ของพรรคสัมมาธิปไตยในวันพรุ่งนี้นะคะ
ถ้าเรา เข้าห้องผ่าตัดแล้วยังไม่หายป่วยนะครับ
เดี๋ยวเราก็พาไปเห็นบ้านบรรยากาศนะคะนี่คือวิถีชีวิตปกติเลยนะคะของพี่น้องที่พักค้างอยู่ที่
นี่แหละครับวงมันประชน
บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะขออนุญาตนะคะ
มีแต่คนแก่ มีแต่คนโง่
ตอนนี้นะคะอาจารย์หมอเขียวก็มากำกับดูแล
นี่ก็เริ่มนั่งเล่นแล้ว เมื่อวานก็เลือดกำเดาไหล
<laughs> ช่วยกันนะคะ
มีฟ้า บ่มีน้ำ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ
ในดินทรา มีแต่ทราย
เอาค่อยๆยกนะคะเอาทีละตัวก็ได้ค่ะ เราก็จะไปถ่ายบรรยากาศข้างในเนาะเพราะว่า
น้ำตา
ต้องบอกว่าพรุ่งนี้นะคะจะมีกิจกรรมใหญ่ที่สันติอโศกนะคะในการประชุมสมาชิกพรรคสัม่มาธิปไตยนะคะ
ที่ เพื อสั่ง ลมลงนี้
ขนเก้าอี้กันนะคะไปทำกิจกรรมในการประชุมวันพรุ่งนี้นะคะใครที่อยู่บริเวณ
สองมือ
นวมินทร์นะคะก็แวะไปได้ไปดูกิจกรรมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
เฮามีแหง เพียงเฮาแย่
มีสมาชิกตอนนี้เกิน
มีคนยิง
10,000 แล้วนะคะ ค่ะก็ครบตามกำหนดของกฎหมายนะคะ
สงสาร อีสาน
นั่นนะคะสมาชิกมากกว่า 10,000 ท่านแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปดูในเว็บไซต์เอานะคะ
อย่า ด้วยสองแขน
สมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยอย่างน้อยต้องตั้งใจลดกิเลสนะเขาก็จะมีให้สอบถามกรอกแบบสอบถามอยู่นะคะ ว่าตั้งใจจะลดละเลิกกิเลสอะไรนะคะ
พายุ ยิ่งพัดอื้อ
ก็เป็นพรรคลำดับที่ 88 ของประเทศนะคะ
ลาวป่าลึก
แล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามหลักกฎหมายนะคะ
ราบกำแพง
ใครสนใจอยากจะเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยนะคะไปดูในเว็บไซต์นะ
อีสาน แข็ง
เว็บไซต์พรรคสัมมาธิปไตยก็มีลิงก์มีอะไรนะคะสอบถามกันได้เนาะแต่ว่าพรรคสัมมาธิปไตยนะคะ
จะพา
หลักๆแล้วก็จะรับสมาชิกที่มีความตั้งใจจะลดละเลิกกิเลสเนาะก็อาจจะมีคำถามว่าตั้งใจจะลดกิเลสอะไรนะคะ
ผู้ใด
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะคะคุณอะไรเนี่ยขออภัยนะอ่านชื่ออาจจะไม่เห็นนะคะตัวมันเล็กที่ฉันไม่ได้ใส่ <laughs> นะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ กำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ขอบคุณมากแล้วก็พี่น้องที่อยู่ที่นี่
กุลา
เอา ก็เอา เขาเรียกว่ารับน้ำใจทุกท่านนะคะ
บ สีแห้ง
ช่วยกันส่งกำลังใจก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเราแล้วนะคะเพราะว่าพี่น้องที่อยู่ที่
ดินสีเห
บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะคปท.สบวส.แล้วก็กองทัพธรรมเนี่ยก็
เย็นน้ำเหงื่อ หยดไทยโพ
ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่นะคะเพื่อประเทศชาตินะคะ
ดินยาดม
เราก็มาช่วยกันนะคะเพื่อที่จะทำให้ประเทศเรานะคะรอดพ้นจากภัยพิบัติแล้วคนเหล่านี้นะคะจะไม่เสียใจเลย
โดยแรงใหญ่ แรงดินแดง
ในการทำเพื่อประเทศชาตินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูไม่รู้ว่าเอาไปได้กี่ตัวนะคะเก้าอี้ทั้งหมดที่จะนำไปนี้ประมาณ
โดยแรงใหญ่
100ชุดนะคะ
แรงเวลา
เจริญธรรมค่ะไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> หนูยังจำได้เลยที่อยู่หลังเวที <laughs> ขออภัยค่ะไม่รู้อนุญาตไลฟ์ได้ไหม
ได้ครับได้ไม่เป็นไรครับ
ค่ะค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันนะคะ
กุลา
เป็นยังไงบ้างคะกับความรู้สึกที่แบบได้มาเล่นดนตรีให้พี่น้องผู้รักชาติได้ฟังอะค่ะ
ฟ้าฝนฟ้า
เบื้องต้นขั้นแรกเลย อยากจะบอกว่าด้วยความเต็มใจ
ปากฝนไทย
แล้วก็ด้วยความยินดีนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ท่ได้ออกมาเพราะว่า
ร้อนเหีลือแด ด
เราก็สู้บนถนนสายประวัติศาสตร์นี้มา
แผดละลา
ก็
ย
ยาวนานพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็
จากจุดหมาย
หลาย หลายขั้นตอนหลายกระบวนการอยู่ก็สู้
ค่ะ
ไกลจุดมา
มาหมด ทีนี้อย่างตรงนี้พอ
เขียวขมขื
ตั้มพอนัสเซอร์บอกว่าเฮ้ยนโรจน์ช่วยหน่อย
น
เราก็ด้วยความเต็มใจด้วยความยินดีอย่างที่บอกก็ช่วย
คนมีตา
ค่ะ
น้องช่วยพรรคพวกของเรา
อึดอดอยาก
นะครับ ก็ออกมาเล่น นะครับอยากจะให้พี่น้องได้รีแลกซ์ได้สนุก
มานมนา
นะครับ
น
ค่ะ
ก็อาจจะมีสนุกสนานบ้างมีเพลงที่เป็นสาระบ้างสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
จากถิ่นฐา น
ค่ะ
ที่จะเล่าเกี่ยวกับความเป็นไปของยุคสมัยว่า
ไป ทางใด
อืม
คปท.ออกมานี่คือเรื่องอะไร
ไป
ค่ะ
นะครับ
ทางใด
อย่างเรื่อง save ความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งว่าเพลงว่าจริงๆเพลงจับทักษิณส่งคุกเนี่ย ผมก็เลยโทรไปปรึกษากับน้าเสก
ค่ะ
เพราะว่าเพลงนี้มันน้าเสกน้าซูพี่ตัวพี่โออะไรยุคนั้นมัน16-17 ปีมาละนะครับจับทักษิณติดคุกชื่อเพลง ผมก็เลยว่า นะผมขออนุญาตนะผมจะเอามาเขียนแต่ว่า จับทักษิณส่งคุก ผมก็เลยเอามาแปลงเนื้อเขียนเนื้อใหม่แต่ว่ายังใช้เค้าโครงเดิมแล้วก็มีเนื้อเดิมในส่วนหนึ่ง ก็เอามาเล่นมันจะได้เข้ากับยุคสมัย นะครับแล้วเห็นพี่น้องเต้นมีความสุขผมก็มีความสุขแล้วแค่นั้นแหละ
ค่ะ <chuckles> ค่ะอยากจะฝากบอกอะไรถึงหลายๆท่านที่บอกว่า
ฟ้าฝนซา
ทำไมจะต้องออกมาเพื่อให้เกิดการ save กระบวนการยุติธรรมในครั้งนี้อะค่ะ
ปากฝนไทย
บ้านนี้เมืองนี้ผมว่าเราพึ่งพานักการเมืองไม่ได้
ลองเหนือแดด
พี่น้องประชาชน
รัดละลา
ต้องร่วมมือกัน จับมือกันช่วยกัน
ย
แล้วก็ถ้าจะบอกว่าปฏิรูปเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่ามันใหญ่ไปแต่จริงๆมันก็คือปฏิรูปนั่นแหละเพราะอะไรเพราะสถานการณ์ในทุกวันนี้
จากจุดหมาย ไกลจุดหมา ย
เราจับไปตรงไหนแตะไปตรงไหนก็เน่าเฟะ
เขียวขมขื
ไปทุกส่วน แล้วถามว่าพี่น้องประชาชน
น คนมีตา
ตอนนี้ข้าวยากหมากแพงไหมเดือดร้อนไหม ผมว่า
อึดอดอยาก
มันก็น่าที่จะออกมาร่วมมือกันเพื่อที่จะ
มานมนา
สร้างอะไรใหม่ๆโดยพี่น้องประชาชนเองด้วยมือของเราเอง
จากถิ่นฐา
เราไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยนักการเมืองเพราะเราเห็นอยู่แล้วว่า
น ไป
นักการเมืองก็คือนักการเมืองเขาไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
ทางใด
มือใครยาวสาวได้
ไป
สาวได้สาวเอานะครับสมบัติผลัดกันชมเพราะฉะนั้นด้วยกำลังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่แหละ
ทางใด
ที่จะทำให้ประเทศนี้วัฒนาถาวรผมคิดแบบนั้นนะครับอยากจะฝากอยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องที่ได้รับฟังหรือได้รับชมใช้วุฒิภาวะใช้พิจารณญาณของตัวเราเองตัดสินใจ
ค่ะ
ถ้าเห็นด้วยเดินออกมาช่วยกันเดินออกมาร่วมกัน
ค่ะ
เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเรา ผมก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวผม ผมแค่ทำสิ่งในทุกวันนี้ในยุคของเราเพื่อให้ลูกหลานให้คนในรุ่นต่อไป ได้เติบโตอย่างแข็งแกร่งอย่างมีธรรมะอย่างมีสติ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ
คุณนโรจน์มากนะคะมาได้เจอนโรจน์แทบจะทุกคืนเลยนะคะมาแดนกับนโรจน์นะพวกเราที่นี่แล้วก็
สวัสดีหนูๆทุกคนนะครับ
ครับผม
บทเพลงอันมี
สงกรานต์นี้
คุณค่านะคะแล้วก็เป็นหน้าประวัติศาสตร์ของเราได้เรียนรู้ผ่านบทเพลงผ่านศิลปะตรงนี้นะคะขอบคุณนโรจน์นะคะนโรจน์
รับสมัคร นางสงกรานต์นะครับ
ขอบคุณ ครับ
and the Gang นะคะติดตามได้นะคะที่เวทีคปท.นะคะ
ก็ใครจะอายุน้อยกว่ากัน
มาเล่นดนตรีให้พี่น้องเราฟังทุกคืนเลยนะคะ
น่ารักทุกคนแหละ
นโรดมานี้บอกให้รู้เลยนะคะสนุกแน่นอนนะคะแล้วก็เพลงมีเนื้อหาสาระดีด้วยนะคะ
เราชาวคปทน่ารักทุกคนครับ
แล้วก็มีเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ ๆด้วยนะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ช่วยกันขนเก้าอี้ไปเกือบเสร็จแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ต้องขอบคุณทั้งพี่น้องกองทัพธรรมพี่น้องสปปสพี่น้องคปทนะคะ มาช่วยกันขนเก้าอี้ ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แล้วก็ใครอยากฟังดนตรีเพราะๆนะคะ มีศิลปินมาเยอะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ล่าสุดที่พี่น้องเราไป ขึ้นศาลมาในกรณีที่ชุมนุมเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็ศาลก็ยกฟ้องนะคะ แล้วก็บอกว่าพี่น้องเหล่านี้คือทำเพื่อประเทศชาติ นี่คือคดีประวัติศาสตร์เดี๋ยววันหลังเราจะมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าในคำสั่งศาลนั้นเป็นประวัติศาสตร์ของการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนออกมาสู้กับระบอบทักษิณนะคะ เป็นเวลายาวนานเกือบ 17 กว่าปีนะคะ ทักษิณหนีออกไปจากประเทศเราจำนวนเท่าไหร่ นั่นคือช่วงเวลาที่พี่น้องเรานะคะ ได้ทำเพื่อประเทศชาติแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าพี่น้องเหล่านี้ไม่เสียดายเลยที่ได้ออกมาทำหน้าที่ประชาชนคนไทยที่รักชาตินะคะ เพราะว่า ใครนะคะที่บอกว่าทำไมไม่รอให้คนนั้นคนนี้มาตัวคุณเองออกมา แล้วคุณจะรู้นะคะว่าหนึ่งเสียงของเราแสดงประชาธิปไตยแบบยืนยันตัวตนถึงพื้นที่นะคะ นี่แหละคือสิ่งที่สามารถที่จะเป็นความยั่งยืนของประเทศเราไม่ต้องรอไม่ต้องหวัง ไม่ต้องรอให้ใครมาทำแทนเรานะคะ แค่เรากล้าที่จะก้าวออกมาร่วมด้วยช่วยกัน มาไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไป แล้วก็ส่งข่าวสารไปให้ผู้ที่ยังไม่รู้ว่าประเทศเรานั้นจะต้องใช้การปฏิรูปนะคะ โดยประชาชนถึงจะได้สู่อำนาจที่เป็นของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจริง ๆนะคะ ถ้าเรารอนักการเมือง รอให้ข้าราชการ รอให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ประชาชนคนไทยไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเกิด ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแล้วก็ประชาชนคนไทยเป็นรากฐานช่วยกันนะคะ เพื่อลูกเพื่อหลานของเราคนเหล่านี้ หรือว่าในหนึ่งช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยจะได้ทำความดีให้กับประเทศชาติสักกี่ครั้งกันนะคะ ประชาชนคนธรรมดาก็สามารถที่จะทำความดีให้กับประเทศชาติได้เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เก้าอี้ก็น่าจะครบแล้วนะคะ พี่ธัญญาเพิ่งมาเจอนาโลกก็ทักทายนะคะโอ้สวมกอดกันนะคะ เป็นความสุขนะคะ ในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ
เดือนตุลา
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ
นี่คือตำนาน
ใครที่คิดว่าดูแล้วไม่ได้ถูกจริตเราไม่ได้ชอบใจก็ไม่เป็นไรนะคะเราไม่ว่ากัน
คำตอบเหล่านั้น เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม
มีช่องอื่นๆให้ท่านดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
คำตอบเหล่านั้น
พี่น้องที่ออกมาทำหน้าที่นะคะไม่รอไม่หวังแต่เราช่วยกันทำนะคะ
เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสายลม
เพื่อประเทศชาติของเรานะคะ
คำตอบเหล่านั้น
ไม่สามารถที่จะรอหรือว่าให้คนที่
เพื่อนเอ๋ยอยู่ในสาย
ไม่มีความประสงค์ดีกับประเทศชาติเนี่ยคงจะยากนะคะอันนี้อาจารย์หมอเขียวก็มาช่วยพี่น้องเรานะคะ ยกเก้าอี้ก็ทุกคนนะคะเท่าเทียมกันในส่วนของการทำคุณงามความดีนะคะ ไม่ว่าจะตำแหน่งใดของประเทศนะคะ ส่งกำลังใจให้ขอบคุณนะคะคุณยิ่งยิ่งเหรอ
โค่นมาให้หมดไอ้พวกโจร
ไม่แน่ใจนะคะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกหัวใจนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ นี่ก็ เรียบร้อยนะคะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ฆ่าโกงแผ่นดิน
เราเจอกันนะคะพรุ่งนี้นะคะใครอยู่บริเวณนวมินทร์นะคะ
ไม่ต้องให้มันมาอยู่
จะเข้าไป
มันต้องไปอยู่ในคุก
ดูการประชุมของพรรคสัมมาธิปไตยนะคะ ที่สันติอโศกก็ได้นะคะ เราไม่มีอะไรปกปิดเป็นความลับนะคะ ส่วนนั้นใดที่อยากจะสมัครสมาชิกก็ไป ดูรายละเอียดก่อนได้นะคะ ผู้ชุมนุมนะคะก็เท่าที่ดูปริมาณแล้ว100
กูละเว้ย กูนี่คนไทย
up นะคะ
มึงรู้บ้างไหม
<laughs> 100 up นี่อายุ
ใครเป็นคนทำ
<laughs> ไม่ใช
ก็ใค่รละเว้ย
นะคะตอนนี้
ใครคนเหยียบย่ำ
ก็กำลังมีอีกเพลงหนึ่งนะคะนะคะรถหกล้อก็จะเคลื่อนออกไปแล้ว
ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นลมจม
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายภาพสวยๆให้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ
อย่ามาดึง ฟ้าให้ลงมาต่ำมึงอย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงยิ้ม
มันก็ผิดมากมาย
มึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน
ทำงาน
ก็ป่วยโกงกินไม่รู้จะกินไม่รู้จะพอ
ไม่รู้จะพอ
อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที
อันนี้เพลงนี้ร้องไม่จบอะค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็น
กฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่
ข้อมูลแล้วก็เนื้อเพลงที่ดีอะค่ะ อันนี้รถหกล้อ
ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่
1 คันนะคะ ที่ขนเก้าอี้แล้วก็ ขนพี่น้องประชาชนนะคะ
กูละเว้ย
แล้วก็มีรถ
กูนี่คนไทย
เหมือนรถทรัคอะค่ะ
มึงรู้บ้างไหม
ใครเป็นคนทำ
ใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย
คือ ใครที่เหยียบย่ำ
ใครคนเหยียบย่ำใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นลงจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง
ไปแล้วค่ะ
ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้ายังไม่ฝืดเคือง สังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้
เป็นประชาธิปไตย
เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย
จำนวนไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพของคนที่มานะคะ
กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหม
เรามาเติมปัญญาให้กันและกันมาให้ข้อมูลความเป็นจริง
ใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย
ซึ่งกันและกันนะคะ
ใครคนเหยียบย่ำใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นลง
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะมากจะน้อยแต่ถ้ามาด้วยใจนะคะก็ สามารถมาร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะ มาทานข้าวด้วยกันมาฟังดนตรีเพราะๆแบบนี้ มาฟังปราศัยก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาให้ข้อมูลกดไลค์กดแชร์ผ่านทางโซเชียลก็ไม่ว่ากัน แบตจะหมดแล้วค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าจริงๆคืนนี้ไม่ได้กะจะไลฟ์นะแต่พอดีมันมีกิจกรรมก็เลยพาให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศนะคะ
ไม่คิดยาก อย่าดึง
แล้วก็ได้เห็น
ให้ลงมาต่ำ
พลังของพี่น้องประชาชนนะคะคนที่มีคุณภาพทำอะไรก็จะเกิดประโยชน์นะคะให้กับประเทศชาติแต่คนที่ไม่มีคุณภาพมีปริมาณเยอะก็ไม่สามารถ
มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน
ที่จะช่วยให้เกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง
คุณจะอยู่ใน
ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคือง
คนประเภทไหนคุณก็สามารถ ทำได้นะคะคุณเลือกได้นะคะ
สังคมเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้
นี่ก็มีพี่ๆ กาดอาสานะคะมาช่วยดูแลนะคะ
เป็นประชาธิปไตย
ความปลอดภัยให้กับพี่น้องนะคะ
กูละเว้ย
ไปฟังเพลงค่ะเพราะพูดว่าคงไม่ได้ยินแล้วล่ะ
กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหม ใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย ใครละเว้ย
ป้า หน้าเวทีคือจะบอกว่า มีคนที่นอนพักค้างก็มีนะคะ
บอกแล้วเล่นหัวค่ำมันเป็นอย่างเงี้ย
บางท่าน
พอเล่นดึกๆลึก เงียบกิ๊บหลับอยู่
เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะก็จะเป็น
เดี๋ยวนี้ร้องไม่ค่อยชัด
เวที
ฟันมันหลอลูกก็เลย
ไหนลองยิ้มหน่อยยิ้มโชว์หน่อยยิ้มโชว์กล้องหน่อยดิ
มึงอย่าให้กู เดี๋ยวก็ขำแล้ว
เอ้ยจริงๆแล้วเพลงไอ้กูเลยเว้ยเฮ้ยใน YouTube 2 ล้านวิวเนี่ยก็พอยิ้มแบบนี้นะ
เพลงกูละเว้ยเฮ้ยนะคะ
เขาบอก
แล้วยิ้มเสน่ห์
มันร้องได้ยังไงว่าฟันก็หลอ
ใน YouTube มี2 ล้านนะคะติดตามนะคะ
ก็มันเรื่องของกู กูร้องกูได้แล้วกันนะ
อันนี้หัวเราะไม่ใช่หัวเราะเลยนะคะคือหัวเราะคุณอาที่เขาร้องเพลงอะค่ะ
หนกกันหน่อยครับ
มาออกกำลังกายทุกคืนนะคะ
เหนื่อยไปไหมทำงานหนักไปไหม ไม่เป็นไรแค่เหนื่อยใจนิดหน่อย
เดี๋ยวจบเพลงนี้จะปิดไลฟ์แล้วนะคะ
ก้าวหน้าไหมเคยเลื่อนขั้นบ้างไหม
ให้โอกาสนะ
ไม่เป็นไรก็ฮึบไปนิดหน่อย เงินทองมันก็จะมองพอใช้ ทำงานไปซะจนไม่รู้วันหยุด ปลายเดือนก็เจอเพื่อนจนรู้ตะลุ ขอสตางค์กู้หน่อย ทำหน้าที่สุจริต ไม่เคยคิดจะเบียดเบียนผู้ใด
เดี๋ยวเราจะไปล้างจานนะจ๊ะ
เอาแค่พอกินพอใช้ ได้กินอิ่มนอนอุ่น อิ่มบ้างไหมเคยต้องอดบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่เศร้าใจนิดหน่อย หลับบ้างไหมเคยนอนอุ่นบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่ใช้ยาแก้ปวด ทุกคืนต้องลืมตาตื่นฝันหา
โอเคฟังดนตรีจบแล้วก็ไปพักผ่อนกันนะคะ
สตางค์จนไม่รู้สติ หลับไม่ลงก็เลยนั่งกลมสมาธิ ขอให้ถูกหวยรวยโชค
อันนี้นะคะมีป๊อปคอร์นนะวันเสาร์อาทิตย์จะมีป๊อปคอร์นนะคะ เราจะเอาป๊อปคอร์นไปเก็บ
เอ๊ะ แค่ข้าวต้มไหมข้าวต้มผัดผักบุ้งกับไอ้
ไม่เอาละค่ะค่ะ
นั่นขอจาน
นี่มีผัดผักบุ้งนะคะต้องบอกว่า
ผัดผักบุ้งอย่างนิ่มกับ
ครัว
หมวบ
ค่ะครัวเรานะคะจะปิด ที่เวลา ทุ่มครึ่งนะคะของกองทัพธรรมแล้วก็ครัวปปสนะคะกับสปปสกับ
เคยคิดจะเบียดเบียนผู้ใด
ทปท ก็ แล้วแต่นะคะเขาก็อาจจะทำ
ฉันเอาแค่พอกินพอใช้
เมนูตามสั่งได้สำหรับ ท่านที่มาตอนกลางคืนนะคะ
ได้
แต่ว่าถ้าจะให้ดีแนะนำว่ามาก่อนทุ่มครึ่งนะคะอาหารยังพร้อมอยู่เนาะ
อิ่มบ้างไหมเคยต้องอดบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่เศร้าใจนิดหน่อย
ตอนนี้นะคะจะบอกว่า
หลับบ้างไหมเคยนอนอุ่นบ้างไหม
เริ่มมี แตงโมนะคะ
ไม่เป็นไรแค่ใช้ยาแก้ปวด
แตงโมมาสมทบ แล้วก็มีมะม่วงมะละกอสุกนะคะ
ทุกคืนต้องลืมตาตื่นฝันหา
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเอานี้ไปล้างให้
สตังค์จนไม่รู้สติ
แล้วก็พี่น้องเราบางส่วนก็นอนพักค้างที่นี่นะคะ
หลับไม่ลงก็เลยนั่งกลมสมาธิ ขอให้ถูกหวยรวยโชค
นี่บะหมี่วันนี้มีบะหมี่เต้าหู้นะคะอร่อยอร่อย ฟังเพลงไป เบาๆนะคะ ต้องบอกว่าทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะ เราก็จะเห็นนะคะสนุกสนานแบบนี้ทุกวันเลยเพียงแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยของกินก็อาจจะเยอะหน่อยแล้วก็ในวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะมีอาหารพิเศษมาด้วยอย่างเช่นวันนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะมีมักจะมีป๊อปคอร์นนะบางทีก็มีไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มารับประทานอาหารด้วยกันได้นะคะอาหารฟรีดนตรีเพราะแล้วก็มารับฟังนะคะข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันแล้วก็ใครมีข้อมูลก็มาแบ่งปันกันได้นะคะข้อมูลเพื่อบ้านเมืองเราเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติของเรานะคะแล้วก็จุดนี้นะคะเป็นจุดล้างจานล้างใจ ก็แนะนำนะคะถ้าท่านใดที่จะมาร่วมชุมนุมเนี่ยถ้าจะช่วย ให้การชุมนุมนะคะไปได้ยาวๆเลยนะก็นำภาชนะส่วนตัวมาตักอาหารแล้วก็มารับเครื่องดื่มได้นะคะเราแจกฟรีทุกวันนะคะให้รับประทานได้ฟรีๆเลยแต่ว่า ช่วยกันลดโลกร้อนนะคะด้วยการนำภาชนะมาใส่จะแพ็คกลับบ้านก็ได้นะคะแต่แนะนำว่านั่งทานด้วยกันแล้วก็ฟังปราศรัยไปสบายๆไปด้วยกันนี้แหละค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่ความหมายดีนะคะเบื่อนักการเมืองนะคะ อันนี้เราก็จะล้างชามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เขาเรียกว่าช่วยกันลดโลกร้อนด้วยแล้วก็ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วยกันรณรงค์ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้เอาภาชนะมาเองก็จะช่วยลดโลกร้อนได้แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะคะ
เดินตามบ้านนอกตรอกซอย ก้มกราบแม่ช่างอ่อนช้อย
ฟังไปด้วยกันนะคะ ผู้ชุมนุมเนี่ยจะบอกว่าจำนวนในแต่ละวันจะไม่เท่ากันนะคะก็ดูจากภาพที่เราประเมินแล้วนะคะก็น่าจะ100 กว่าคนนะคะแต่ว่าก็หมุนเวียนกันไปมาเนาะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็มาช่วงเสาร์อาทิตย์สะดวกมาฟังปราศัยบางท่านก็มาฟังปราศัยตาม FC ของตัวเองแล้วก็กลับอะไรเงี้ยค่ะก็มีแล้วก็นอนพักค้างก็มีนะคะ มีทุกแบบอะค่ะบางคนก็มาจากต่างจังหวัดก็มานอนพักค้างด้วยกันที่นี่อะไรเงี้ยค่ะมีที่พักให้มีอาหารนะคะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ก็เบิกได้นะคะ แต่ว่าต้องมีการลงทะเบียนเนาะ นะคะโอเคขอบคุณทุกคนนะคะแบตมันก็กำลังจะหมดนะ <laughs> นะคะแล้วก็ที่พักเราก็จะมีคน อำนวยความสะดวกให้นะคะ ตรงกองอำนวยการก็เบิกของได้ โอเค เราก็จะไปพักแล้วนะคะเพราะว่าแบตเตอรี่ของเครื่องก็กำลังจะดับนะคะ
เรือภาษีประชาชน
ผลประโยชน์ ประเทศชาติเป็นของประชาช
พี่แหม่มยังไม่ได้เช็ดให้นะ
น ไม่ใช่คน ไม่กี่คนที่เรียกว่านักการเมือง
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพาฟังเพลงนี้เราไปนอนกันนะ
เอาเรื่องเงินไป ให้ไปแก้ปัญหาฝืดเคือง
ปัญหา ฝึก
ไม่ใช่ไปสร้างแต่เรื่อง ให้สิ้นเปลืองเงินทองของแผ่นดิน เบื่อนักการเมือง คนเบื่อนักการเมือง เล่นกันแต่เกมการเมือง เปลืองภาษีกู
นี่คือความสนุกสนานทุกค่ำคืนนะคะ
ผู้แทนทั้งหลาย มัวเล่นอะไร กันหนักหนา ถึงตอนประชุมสภา เอาแต่ด่าสาดสีกันอย่างเดียว มีหน้าที่ก็ไม่ทำ ท่านได้แต่ทำกันจนน้ำลายเหนียว ถ้าทำได้แค่ด่ากันอย่างเดียว เที่ยวหน้าอย่าเสือกมาเป็นผู้แทน
แหมเพลงนี้เข้ากับยุคสมัยมากเลยนะ
ผลประโยชน์ ประเทศชาติเป็นของประชาชน ไม่ใช่คน ไม่กี่คนที่เรียกว่านักการเมือง เขาเลือกมึงไป ให้ไปแก้ปัญหาฝืดเคือง ไม่ใช่ไปสร้างแต่เรื่อง ให้สิ้นเปลืองเงินทองของแผ่นดิน เบื่อเบื่อนักการเมือง คนเบื่อนักการเมือง เล่นกันแต่เกมการเมือง เปลืองเปลืองภาษีกูเฮ้ย เลิกกินกันได้แล้ว คนเบื่อนักการเมือง เล่นกันแต่เกมการเมือง เปลืองเปลืองภาษีกู
จบแล้วนะคะ ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ กับเพลงสนุกสนุกจังหวะโจ๊ะโจ๊ะได้ออกกำลังกายกันก่อนนอนก่อนที่แบตดิฉันจะหมดนะคะ แบตมือถือนะคะ โอเค ไปแล้วจริงๆค่ะ เจริญธรรมสุขดีมีใจได้ทุกนะคะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันค่ะ ทุกไลฟ์สดกดไลค์กดแชร์นะคะคปทจุดนะคะนานัทคปททนายมิ้น จะทันได้ปิดไหมเนี่ยนะคะ ประชาชนสปปสนะคะ แล้วก็ประชาชนคนไทย
ผีโป่งมันอยู่ในป่า
กองทัพธรรม FC
มันชอบมาในเวลากลางคืน
บุญนิยมทีวี หมอเขียวแฟนคลับหมอเขียวทีวีกิจกรรมหมอเขียว
มืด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 ดื่น ยามค่ำคืนทุกคนหลับไหล
นะคะ เจอกันนะคะทุกแพลตฟอร์ม TikTok YouTube Twitter
วันไหนฝนตกหนักๆมันก็ช้าจะมีแสงไฟ
แชร์ ไลค์กดติดตามไว้นะคะแล้วจะไม่พลาด
วันใดฝนตกปั๊บปั๊บจะมีแสงวับวับโผล่อยู่บน
ได้เห็นบรรยากาศ ringside แบบนี้เลยนะคะเกาะติดสถานการณ์ไปด้วยกันไปแล้วค่ะ
ใครเห็นเขาให้รีบกลับเดี๋ยวมันมาจับเดี๋ยวมันมาจับเอา
เจริญธรรมค่ะ
ปิ๊กบ้ากันเตอะหมู่เฮาเข้ามุ้งนอน